วันนี้เราจะมาพูดถึงสมุนไพรรายการหนึ่งค่ะ ที่ทุกบ้านทุกครัวเรือนต้องรู้จัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัยทำงานค่ะ ก็จะรู้จักสมุนไพรชนิดนี้ที่เราเรียกกันว่ากะเพรา ที่ผ่านมาเราจะรู้จักกะเพราในแง่ของการนำไปปรุงอาหารนะคะ ที่เราเรียกกันว่าผัดกะเพรา หลายคนจะบอกว่าผัดกะเพราคืออาหารสิ้นคิด จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ ผัดกะเพราจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นอาหารที่ต้องบอกว่ามีประโยชน์สำหรับคนในยุคปัจจุบันนี้ที่ทำงานหนักแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย นั่งนิ่งเนิ่นนานทำให้ลมเนี่ยมันอั้นอยู่ข้างใน แล้วเราจะเอากะเพรามาทำรูปแบบใดได้บ้าง ที่ดิฉันถืออยู่ขณะนี้ค่ะ ก็คือกะเพราสองชนิด ค่อนข้างที่จะเหี่ยวนิดนึงเพราะว่าดิฉันตัดมาตั้งแต่เช้าแล้ว ที่บ้านเนี่ยค่ะจะมีปลูกเอาไว้ อันนี้เราเรียกว่ากระเพราแดง หรือกะเพราดำ กะเพราแดงหรือกะเพราดำเนี่ยค่ะจะมีจุดสังเกตก็คือเนี่ยค่ะที่ก้านเขาตรงนี้นะคะ ที่ลำต้นแหละ จะออกเป็นสีแดงหรือม่วงแดงนะคะ แล้วใบก็จะสีเข้มๆเขาจะมีสรรพคุณเป็นยาแล้วก็มีกลิ่นหอม ส่วนใหญ่แล้วสมุนไพรไทยเราจะใช้กระเพราแดงหรือกระเพราดำเนี่ยค่ะมาใช้ในการเข้าเครื่องยา สมุนไพรจีนก็เช่นกันค่ะ ก็สามารถที่จะใช้กระเพราได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องลมสำหรับกะเพรานี้ค่ะ อันนี้เราเรียกว่ากะเพราขาว กะเพราขาวจะดูนะคะเนี่ยลักษณะใบส่วนใหญ่จะใหญ่ แต่ถ้ามันใหญ่ขนาดนี้ค่ะ เชื่อได้ว่าน่าจะใส่ปุ๋ยเยอะ อีกส่วนหนึ่งก็คือยาฆ่าแมลง จริงๆสมัยก่อนพื้นบ้านเราค่ะ เราปลูกกะเพราเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ปุ๋ย แต่ปัจจุบันเนี่ยคือใส่ปุ๋ยเพื่อที่จะเร่งให้มันโตเร็วๆ จะได้รีบขาย ซึ่งจะเห็นได้ว่ากะเพราขาวแบบนี้ค่ะ กลิ่นเนี่ยนะคะ กลิ่นเขาจะไม่ได้หอมเหมือนกะเพราแดงสำหรับท่านที่มีปัญหากรดไหลย้อนค่ะ แล้วก็มีลมจุกแน่น บางคนบอกว่าลมออกหูเลย คือมีเยอะมาก วิธีการค่ะ ในการที่เราจะใช้กะเพรามาเพื่อที่จะแก้หรือลดลมเนี่ย เราสามารถที่จะต้มเป็นน้ำชานะคะ ก็คือต้มน้ำเดือดแหละ แล้วก็เอากะเพราใส่ลงไป เอาเฉพาะใบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สีสันเขาก็จะสวยงามค่ะ สีจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆ แล้วก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะคะ ก็สามารถจะดื่มได้อุ่นๆ น้ำกะเพราเนี่ยเราสามารถจะดื่มได้ทั้งวัน ถ้าเผื่อว่าเราต้มให้ใสๆจางๆแบบนี้นะคะ ไม่ต้องใส่กะเพราเยอะแยะมากมาย คือการกินอาหารเป็นยาเนี่ย เรากินทั้งวัน ดังนั้นไม่จำเป็นจะต้องกินเข้มข้นเกินไป แต่จิบได้ทั้งวัน น้ำกะเพราจะมีคุณสมบัติในการขับลมค่ะ จะช่วยไล่ลม ที่มันค้างอยู่ในเส้นหรือลมในตัวบางทีลมในกระเพาะอย่างเงี้ยค่ะ ดังนั้นค่ะคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนดิฉันแนะนำว่าให้เลี่ยงขิงไว้ก่อน แล้วก็ให้มาทานเป็นน้ำต้มใบกะเพราจะดีกว่า เมื่อน้ำเดือดแล้วนะคะ ก็ใส่ ใบกะเพรา กะเพราที่เราใช้วันนี้ค่ะ เป็นกะเพราดำนะคะ กะเพรามีสองชนิดคือกะเพราดำกับกะเพราขาว วันนี้เราใช้กะเพราดำค่ะ คือเปิดฝาแล้วก็ใส่ไปได้เลยค่ะ ไฟกลางก็ได้นะคะ ต้มไปสักครู่นะคะ สีของน้ำกะเพราก็จะเปลี่ยนไป คือน้ำยาจากในใบกะเพราเนี่ยเขาก็จะออกมา ปริมาณที่ใช้ไม่ต้องมากนะคะ หลังจากต้มไปประมาณสองนาทีนะคะ เราก็จะแบ่งน้ำกะเพราเนี่ยออกมา เก็บไว้เป็นเครื่องดื่ม คือเป็นน้ำกะเพรา เราสามารถที่จะเติมน้ำผึ้ง เพื่อที่จะเสริมสรรพคุณของเครื่องดื่มน้ำกะเพรานี้สำหรับคนที่ มีปัญหากรดไหลย้อนก็ได้นะคะ เก็บไว้ดื่มค่ะ หอมค่ะ ไม่เชื่อต้องลองค่ะ อย่าเพิ่งเชื่อที่ดิฉันพูดนะคะ อร่อยจริงๆ เยี่ยม ถ้าวันนี้ดูแล้วนะคะ มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดมีปัญหากรดไหลย้อน มีปัญหาระบบขับถ่าย ก็แนะนำว่านะคะกดติดตามไว้ แล้วเราก็จะได้มาพบกันอีก อย่าลืมคอมเมนต์ค่ะ คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจเผื่อว่ามีข้อสงสัยอะไรยังไงดิฉันก็จะตอบคำถามที่ใต้คลิปนี้เลย แล้วเราพบกันในคลิปสุขภาพดีๆแบบนี้อีกค่ะ สวัสดีค่ะ